ผลแมมมอธตึงๆครับผม คุณผู้ชมครับใครยังไม่มีตัว7ดาวในรหัสออสตาบ้างครับทุกคนตอนนี้ทางร้าน nookershop มีรหัส7ดาวขายแล้วนะครับทุกคนการันตีตัว7ดาวสูงสุดถึง5ตัวนะครับในราคาเพียง549 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนนะส่วนใครที่อยากจะปั้นรหัสเองทางร้านมีไก่เวล40ไก่เวล100ขายในราคาถูกๆนะครับทุกคนแถมยังมีรหัสเทพเงาขายในราคาหลักร้อยด้วยนะครับใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะร้าน nookershop นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Wine 1133เดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ bloxfruits แล้วนะครับทุกคนคือช่วงนี้แทบไม่ค่อยได้เข้าเลยนะทุกคนนะตอนนี้ bloxfruits มีอัปเดตออกมาแล้วนะครับทุกคนคืออัปเดตข่าวสารออกมาแล้วนะครับมีผลปีศาจเข้าใหม่นะครับทุกคนโดยทางแอดมินหรือว่า RIP อินราเขาได้เปิดเผยคลิปวิดีโอและก็รูปภาพออกมาแล้วนะครับทุกคนคือข้อมูลนี้มันเข้ามาได้ประมาณหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งได้ทำคลิปนะครับคือช่วงนี้วุ่นๆอยู่กับออสตาอยู่นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมย้ำผู้ชมไปดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะทุกคนนะเขาได้ spoil ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูทวิตของแอดมินกันนะครับทุกคนไปเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นหน้าทวิตของแอดมินนะครับทุกคนหรือว่า RIP อินดาที่เรารู้จักนะครับทุกคนเฮ้ยเราเรียกทวิตหรือเปล่าวะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาเปลี่ยนเป็น X X เปลี่ยนเป็น X แล้วกันนี่ครับก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารการอัปเดตต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มดูจากตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนข้อมูลที่มันอัปเดตใหม่ล่าสุดและมีประโยชน์ต่อเรานะครับก็น่าจะอันนี้เป็นเขาฝากไปติดตามทีมงานด้วยคนนี้เป็นทีมงานของเขานะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีมงานนะเดี๋ยวมาดูเนื้อหาตรงนี้ก่อนโอเคตรงนี้เขาก็จะบอกประมาณว่าอ๋อพวกอาวุธหรือว่าไอเทมเก่าๆที่มันล้าสมัยเขาจะปรับใหม่นะครับทุกคนก็คือพวกดาบที่คนแบบไม่ค่อยใช้ดาบที่มันล้าหลังล้าสมัยอย่างเงี้ยแอดมินเขาจะทำการ rework อาวุธให้ใหม่นะทุกคนเพื่อที่ให้มันทันสมัยและแบบดูดีมีเอฟเฟกต์มีประกายแสงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมนี่ก็เป็นรูปเก่านะก็คืออารมณ์ประมาณแบบมันแบบมีแค่ลมอะลมโง่ๆอะเขาก็จะปรับให้เป็นเนี่ยครับมีแสงแบบวิบวับวิบวับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะมีการ rework หลายเล่มแน่นอนนะทุกคนเขาก็แบบเอาภาพประกอบมาให้ดูเฉยๆนะครับทุกคนไม่ใช่ภาพปลาแห้งนะภาพปลากรอบ <laughs> เดี๋ยวครับมาในโพสต์ต่อมาเลยนะครับทุกคนผมว่าไอตัวเนี้ยโลก4แน่นอนเลยทุกคนไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะ rework โลก1หรือโลก2เลยนะครับทุกคนตัวนี้ยังไงก็เป็นภาพของโลกที่4แน่นอนนะครับเรือนี่ก็เป็นเรือใหม่นะครับทุกคนเพราะว่าปกติเรือของทหารเรือมันจะไม่ใช่แบบลักษณะอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีการ spoil นิดนึงนะครับทุกคนว่าจะมีผลปีศาจเข้ามาใหม่นะครับในรูปภาพนี้นะนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวเงาของช้างแมมมอธไอ้ผลแมมมอธก็น่าจะเป็นผลของแจ็คร้อยอสูรหรือเปล่านะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะในวันพีซนะครับทุกคนแต่เขาก็ได้โพสต์รูปมาแล้วทุกคนว่าจะมีการเอาผลเข้ามาใหม่นี่เลยครับนี่คือการยืนยันว่าผลแมมมอธมาแน่นอนนะครับทุกคน นี่แหละครับเป็นรูปภาพ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill ของไอตัวช้างแมมมอธนะครับทุกคนบอกแล้วเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการแน่นอนนะครับทุกคนดูรัศมี skill ครับทุกคนเต็ม map ครับผมมึงจะหลบยังไงล่ะเฮ้ยโอ้โห สงสัยเขาแบบน้องๆเขา skill ไม่ค่อยโดนไงแอดมินเลยอ่ะจัดไปเอาทั่ว map ไปเลยแล้วกันนะฟาดทีนี่บอกเลยว่ามีร้องนะ damage นี่ผมว่าน่าจะแตะหมื่นนะผมว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ skill ultimate ปะฟาดทีนี่แบบมีร้องนะโอ้โห ผลแมมมอส spam spam อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมีร้องแมมมอสสแปมแน่นอนนะครับทุกคนบอกเลยว่าน่าจะตึงแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเรามาที่โพสต์ต่อมาเลยนะครับทุกคนนี่ครับเขาได้เปิดเผยโมเดลหรือว่ารูปร่างหน้าตาของผลปีศาจที่จะเข้าแล้วนะครับทุกคนโดยการโพสต์เป็นวิดีโอเลยนะครับทุกคนเราไปดูพร้อมกันสิว่าไอ้เจ้าผลแมมมอธเนี่ยตึงและเท่แค่ไหนนะครับทุกคนผมขอปิดเสียงก่อนนะครับทุกคนกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับโอเคมาเรามาดูพร้อมกัน คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนี่ครับผลแมมมอธตึงๆครับผม การอัปเดตครั้งนี้บอกแล้วเป็นอะไรที่น่าจะวื้อวังอลังการแน่นอนนะครับทุกคนนี่แน่ skill ก็อย่างตึงครับทุกคนดู โอ้โหขนาดโมเดลยังแค่นี้นะทุกคนอยากเห็น skill มันเร็วๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับรีบอัปเดตทีเถอะแอดมิน <laughs> เซิร์ฟอื่นเกมอื่นเขาไปกันหมดแล้วเหลือตัวเองเนี่ยยังไม่อัปเดตกับเพื่อนนะ <laughs> เขารอคอยกันเนิ่นนานมากเลยนะ map อื่นเขาอัพไม่รู้จะอัพยังไงแล้วนะเขาไปถึงไหนกันแล้วนะเหลือแค่ Blox Fruits นี่แหละยังไม่อัพสักทีนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมตอนนี้คือผมอยากให้แอดมินอัปเดตมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอยากจะเล่นเต็มแก่แล้ว <laughs> รอนานแล้วเนี่ย รอจนงอมแล้วเนี่ยจะเป็นปีหนึ่งแล้วนะไม่อัพสักทีนะแต่ถ้าอัพมาผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่รอคอยแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นอัปเดตใหญ่นะครับทุกคนนะโพสต์ต่อมานะครับทุกคนเขาบอกว่าอ๋อเขาจะ rework ดาบใหม่ Gravity แล้วก็ Saber นะครับทุกคนเขาจะปรับใหม่นะไอตัวดาบ Gravity ไอตัวดาบ Gravity คือตัวนี้นะครับทุกคนนี่ไอตัวนี้ครับเนี่ยเขาจะปรับ rework skill ให้ใหม่นะครับทุกคนแล้วก็ Saber ของเรานะครับทุกคน Saber จะมีการปรับให้ใหม่แล้วนะครับจากที่มัน skill แบบหงอกหงอยดูง่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะปรับให้มันเท่มากขึ้นนะครับทุกคนตามรูปเลยนะไอ้ดาบ Gravity ก็จะเป็นสีม่วงๆเวลาปล่อย skill อย่างเงี้ยโอ้ขั้นต่ำว่า 2,500 ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย mastery 600 ก็ถือว่าเบาอยู่นะ mastery 600 แม่งตี 2,500 เนี่ยตีธรรมดาหรือ skill เราต้องรอดูก่อนนะครับทุกคนแต่ว่าไอ้ Saber นี่เท่แน่นอนนะครับทุกคนดูปกติคือมันจะยืนปา skill โง่ๆใช่ไหมทุกคนทุกคนจำภาพที่เวลา Saber ปล่อย skill ได้ว่าคือยืนฟันโง่ๆนะครับแต่ตอนนี้คือจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบคล้ายๆอารมณ์ดาบของคาวินดิสป่ะแทงแบบแทงให้เป็นตัว X ออกไปอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะทุกคนน่าจะเท่ขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เขาก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดู2เล่มว่าดาบ2เล่มนี้เขาจะ rework ใหม่นะครับทุกคนมาที่โพสต์สุดท้ายของแอดมินนะครับทุกคนนี่เลยครับ เป็นรูป skill ของโยรุอ๋อจะ rework เหรอทำไมมันก็เหมือนแบบเหมือนเดิมนะไม่ได้เล่นโยรุนานด้วยจำไม่ค่อยได้แต่ว่าดูจากแสงแล้วก็ skill รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นนะทุกคนน่าจะมีการ rework ของโยรุแน่นอนนะครับทุกคนโอ้โห <laughs> คือแบบดาบนี่โดน rework กันเยอะเลยนะคุณผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารของการอัปเดตที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนมากจะเป็นการ rework อาวุธซะมากกว่านะครับแต่ที่โดดเด่นเลยก็คือผลปีศาจแมมมอธนะครับทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรอัปเดตขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับทุกคนนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับผม